เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสีสวยผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda civic ปี 03 ครับ Civic Dimension เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับสีสันเงาฉ่ำเลย คันนี้เครื่อง 2.0 นะครับแต่ไม่ต้องกลัวเปลืองครับติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดประหยัดมากครับแรงด้วยประหยัดด้วย ครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย พิกัดดูรถอยู่มีนบุรีนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตัวพิเศษนะครับภายในเบาะหนังดำตัดลายไม้สวยหรูทั้งคันเบาะไม่ขาดครับ หน้าเดิมหลังเดิมบอดี้ดีไม่มีชนหนัก เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า โดยรวมแล้วครบพร้อมใช้ได้เลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบเลขไมล์อยู่ที่ 201,000 เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ